ใครที่กำลังมองหาบ้านวัยเกษียณในเชียงใหม่ที่มีพื้นที่เยอะๆ มีพื้นที่สีเขียวปลูกต้นไม้มาแล้วเรียบร้อยนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยท่านก็อยากให้บ้านหลังนั้นเนื้อที่ตรงนั้นเนี่ยอยู่ใจกลางเมืองใกล้ห้างสะดวกสบายต่อการใช้งานในชีวิตประจำวัน หรือนักลงทุนท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหาที่ดินแปลงสวยๆเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าในขนาดประมาณหนึ่งไร่แล้วอยู่กลางเมืองสำหรับลงทุน วันนี้ติดตามคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอยากอยู่เชียงใหม่ แปดแปดแปด ค่ะ วันนี้นะคะฝ้ายบอกเลยว่าฝ้ายมาเจอทำเลทองค่ะ หลังจากที่เจ้าของเขาเนี่ยฝากขายมาเนี่ยอันดับแรกที่ฝ้ายเห็นก็คือทำเลแบบดีมาก เพราะว่าตอนนี้เนี่ยฝ้ายอยู่ในตำบล Chang Phueak อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ของเรานี่แหละค่ะ ซึ่งตรงข้ามของพื้นที่ตรงนี้นะคะ ออกซอยไปนิดนึงเนี่ยจะเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ค่ะ และใกล้ๆกันนะคะ ก็จะมีแลนด์มาร์คสำคัญก็คือคู Mueang Chiangmai นั่นเอง เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญทั้งชาวไทยและต่างชาติ มีนักท่องเที่ยวตลอดปีเลยค่ะทุกท่าน หรือว่าย่านเศรษฐกิจที่ทุกคนคุ้นเคยก็คือนิมมานเหมินนั่นเองนะคะ ก็ห่างจากพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเพียง สิบ นาทีเท่านั้นค่ะ และตอนนี้นะคะฝ้ายก็อยู่ในเนื้อที่ตรงนี้เนี่ยมีขนาด สี่ร้อยเจ็ดสิบ ตารางวา เจ้าของเนี่ยฝากขายมาในราคา สี่สิบห้า ล้านบาทค่ะทุกคน เดี๋ยวก่อนนะคะทุกคน สี่สิบห้า ล้านบาทในเนื้อที่ หนึ่ง ไร่ ซึ่งตามปกติแล้วเนี่ยก็จะขายตารางวาละประมาณ แปดหมื่น บาท แต่ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าถ้าไปหาในราคา แปดหมื่น บาทเนี่ยจะยังมีอยู่ไหม เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยเราก็เพิ่งเจอว่าขายแบบราคาแสนกว่าบาทเลยนะคะ แค่ค่าที่ดินนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปชมตัวบ้านก่อนนะคะ ตอนนี้เจ้าของบ้านนะคะยังคงอาศัยอยู่นะคะ ดังนั้นฝ้ายจะขออินเสิร์ตรูปข้างในตัวบ้าน แต่ว่าจะพาไปชมในส่วนของโครงสร้างบ้านนะคะ แล้วก็บริเวณนอกนอกบ้านนะคะ บ้านหลังนี้นะคะไม่ใช่บ้านที่สำหรับพร้อมเข้าอยู่ แต่เป็นบ้านที่ฝ้ายอยากจะชวนทุกคนมาดูในส่วนของโครงสร้างวัสดุนะคะ เป็นบ้านอายุสามสิบ ปีนะคะ ตรงบ้านหลังนี้เนี่ยมีอยู่ทั้งหมด สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำนะคะ บริเวณตรงนี้ที่เราเข้ามานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของระเบียงหน้าบ้านนะคะ ตรงนี้ก็คือกว้างขวางมาก แล้วก็บอกตรงๆเลยว่าตอนแรกเนี่ยที่ฝ้ายเห็นในส่วนของทรัพย์ตรงนี้เนี่ยฝ้ายคิดว่าอะฝ้ายจะตัดในส่วนของบ้านออก แล้วเรามาคิดถึงเรื่องว่าที่ดินจะทำอะไรได้ แต่ว่าพอมาดูบ้านจริงๆแล้วอะทุกคนเราเสียดายมากถ้าจะต้องตัดเขาออก เพราะว่าเป็นบ้านที่น่าที่จะรีโนเวทมากนะคะ ดูในส่วนของประตูสิคะ ประตูก็คือแบบเป็นประตูแบบลายเหมือนญี่ปุ่นเลยอะน่ารักมากนะคะ ชั้นหนึ่งนะคะก็จะประกอบไปด้วยโถงรับแขกนะคะ แล้วก็มีห้องนอนอยู่หนึ่งห้องนะคะ มีห้องครัว โซนทานอาหารนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำในโซนนี้เนี่ยอยู่สองห้องนะคะ ก็คือจะติดกับห้องนอนด้วยนะคะ แล้วก็ติดกับห้องครัวนะคะ ต่อไปชั้นที่สองนะคะ ก็จะมีห้อง Master Bedroom นะคะ อยู่ในฝั่งซ้ายมือของบ้านนะคะ แล้วก็มีห้องนอนเล็กนะคะ อีกสองห้อง ชั้นสองนะคะ จะมีสามห้องนอน สองห้องน้ำนะคะ บ้านตรงนี้นะคะ ก็จะหันหน้าไปทางทิศใต้นะคะ ในส่วนของตัวบ้านเองเนี่ย ก็คือแบบดีนะคะ ทุกคนไม่มีรอยร้าวหรืออะไรเลยนะคะ ดังนั้นตรงนี้ถ้าสมมติว่านักลงทุนนะคะจะ นำบ้านตัวนี้เนี่ยไปรีโนเวทนะคะ แล้วก็ปล่อยเช่าตรงนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน แล้วก็มีพื้นที่เหลือๆเลยนะคะสำหรับที่เราอาจจะทำเป็นพูลวิลล่าหรูเลยก็ได้ค่ะทุกท่าน พอเราลัดเลาะมาตรงหลังบ้านตรงนี้นะคะ เราก็จะได้เห็นถึงโครงสร้างแล้วก็ลักษณะของตัวบ้านแบบเต็มๆนะคะโรงจอดรถเนี่ยก็จะมีโครงสร้างในส่วนของหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะคะ ก็เผื่อไว้สำหรับเป็นห้องแม่บ้านหรือว่าเป็นห้องเก็บของก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวบ้านนะคะ ต่อไปฝ้ายจะพามาดูในอีกโซนหนึ่งนะคะ ก็คือในโซนของสวนนั่นเองค่ะ สวนนะคะเขาดูแลเป็นอย่างดีมาก แล้วก็เห็นทางเดินนะคะ ทางเดินตรงนี้เนี่ยก็จะมีขนาด ห้าสิบ เมตรค่ะทุกคนก็เป็นพื้นคอนกรีตนะคะ เททำยาวมาตั้งแต่หน้าประตูบ้านนะคะ มาจนถึงตัวบ้านนะคะ โรงจอดรถเนาะ และทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ก็คือบ้านในราคา สี่สิบห้า ล้าน ฝ้ายขอบอกเลยว่าเป็นการขายที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะคะ และสำหรับข้อดีของบ้านหลังนี้หรือว่า Strong point เนี่ยก็คือทำเลค่ะทุกท่าน ทำเลตรงนี้เนี่ยเป็นทำเลที่ฝ้ายบอกเลยว่ามันสะดวกสบายเนาะ มันอยู่ใจกลางเมืองทุกอย่างเลย ไม่ว่าเราจะทำธุรกิจซื้อเก็งกำไรหรือว่าเราจะอยู่เองเนี่ยก็คุ้มมากนะคะ ในราคานี้นะ ทุกคนขอย้ำว่าในราคานี้จริงๆ ข้อที่สองนะคะ ก็คือในส่วนของบ้านเนี่ยก็เป็นบ้านที่มีพื้นที่กว้างและอีกทั้งเนี่ยรูปแบบแปลงที่ดินเนี่ยก็เป็นแบบผืนสวยเลยนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยเลย ก็ง่ายต่อการที่เราจะออกแบบหรือว่าง่ายต่อการที่เราจะมาปรับปรุงเพิ่มเติมอะไรนะคะ แล้วก็พื้นที่เนี่ยก็มีพื้นที่เหลือๆด้วยนะคะ อย่างที่ฝ้ายบอกว่าเผื่อเราจะเอาไว้ทำพูลวิลล่าหรือว่าเราจะขยับขยายทำอะไรอย่างอื่นนะคะ ในส่วนของข้อจำกัดของบ้านหลังนี้นะคะ ก็คือทำเลด้วยเหมือนกันนะคะ คือข้างๆบ้านเนี่ยก็จะติดกับวัดค่ะทุกคน คือเราก็คุยกับเจ้าของเนาะว่าเออทำไมวัดแบบมาติดกับตัวบ้าน เพราะว่าปรากฏว่าความจริงแล้วเนี่ยเจ้าของเขาซื้ออยู่ก่อนนะคะ ตั้ง สามสิบ ปีแล้วเนาะ เออแต่ว่าวัดเนี่ยก็ทำการขยับขยายวัดออกมานะคะ ก็เลยทำให้บ้านเราเนี่ยติดกับตัววัด แต่ว่าเราก็สำรวจแล้วนะคะ วัดเนี่ยก็ไม่ได้เป็นวัดแบบว่าวัดท่องเที่ยวต้องมีนักท่องเที่ยวมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยสายมูอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เป็นขนาดนั้น ก็เป็นวัดปกติทั่วไปนะคะ และอีกอย่างเนี่ยที่ฝ้ายคิดว่ามันก็ช่วยได้เยอะก็คือในส่วนของต้นไม้ใหญ่ทั้งหลายเนาะที่แบบว่าช่วยบดบังทัศนียภาพบดบังเสียงรบกวนแล้วก็เพิ่มความเป็นส่วนตัวให้เราได้เยอะเลยนะคะ แล้วก็อีกข้อนึงเนาะก็คือเป็นตอนนี้เราอะสี่สิบห้า ล้านเนี่ยมันได้ในส่วนของพื้นที่เนาะพื้นที่ซึ่งแค่ค่าที่ดินเนี่ยก็เกือบเกือบสี่สิบ ล้านแล้วนะทุกคน แต่บ้านหลังเนี้ยเขาก็ติดมาด้วยโครงสร้างอ่ะโครงสร้างบ้าน แล้วมันไม่ได้ให้เราแบบพร้อมเข้าอยู่เลยหิ้วกระเป๋าพร้อมเข้าอยู่อย่างเงี้ยไม่ใช่แต่มันเป็นบ้านที่เราอาจจะต้องใช้เวลาในการมาออกแบบมารีโนเวทเพื่อการอยู่อาศัยนะคะ แต่ฝ้ายเชื่อเลยว่าข้อนี้เป็นข้อดีสำหรับนักลงทุน เพราะว่านักลงทุนหลายๆท่านเนี่ยอยากได้ตัวโครงบ้านอ่ะเป็นโครงบ้านมีแปลนบ้านมา แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะออกแบบดีไซน์ออกมาให้มันได้ตามที่ตัวเองต้องการนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านเดี่ยวนะคะ ในทำเลใจกลางเมืองนะคะตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ตั้งราคาขายอยู่ที่ สี่สิบห้า ล้านบาทราคานี้พร้อมค่าโอนกรรมสิทธิ์ทุกอย่างนะคะ และใครสนใจนะคะก็สามารถติดต่อพวกเรามาได้เลยนะคะ มาคุยกับเจ้าของบ้านได้เองโดยตรงนะคะ แล้วก็เรื่องราคาอะไรอย่างเงี้ยเออก็มาคุยได้นะคะ ก็ถ้าชอบนะคะก็ติดต่อพวกเราเพื่อทำการนัดหมายนะคะ เข้าชมบ้านนะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมแล้วก็ support พวกเรามาโดยตลอดนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ใครอยากได้พูลวิลล่าบ้านหรูหรือว่าคอนโดลงทุนในเชียงใหม่นะคะฝากติดตามเพจของพวกเราอยากอยู่เชียงใหม่ค่ะสำหรับ VDO นี้ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ